น็อต
เอาไงเป็น
ทำอะไรอ่ะ
เขียนบทความรีวิวเกมเนี่ย
เอาไว้ก่อนไปสะพานเหล็กกันดีกว่าไป
โอ้ยอย่าเพิ่งมากวนอย่าเพิ่งมากวน
เฮ้ยสะพานเหล็กดีกว่า
อย่าเพิ่งมากวน
เอ้านี่ตัวใหม่อ่ะเนี่ย
อืม
ไซฟรีดอมอ่ะ
นะเจ๋งปะ
แต่เป็นว่ามันไม่ค่อยเนี้ยบอ่ะพี่น็อตพี่น็อตน่าจะเก็บงานหน่อยนะ อืม หยาบไปหน่อยอ่ะ
โอ้สไตล์ฟรีดอมคุณน็อตสวัสดีครับ
อ้าวไงครับ เอ เค
โอ้บอกเลยว่าสะดุดครับตัวนี้
ดีกว่าดิ
ของใหญ่อย่างนี้มันต้องอยู่ในมือของคนที่คู่ควรที่จะเล่นสิครับ คุณน็อตเพิ่งต่อโมได้กี่ตัวเองมันเล่นของหนักงี้มันมันจะเนี้ยบเหรอ
เกินตัวนะ
เออแล้วสีเสืออะไรเนี่ยครับฮะ ผมไม่เข้าใจอ่ะคือแบบ คือผมเข้าใจว่า perfect grade อ่ะมันมันแยกสีมาดีแล้วแต่แบบ มันก็น่าจะมีการแต่งเติมนิดนึงนะแบบแล้วดูเนี่ยข้อต่อหลวมโครกเลยมันคืออะไรอะครับ
โอ้โหรู้สึกว่าจะ
ยิงกาว มันต้องยิงกาวแล้ว
ตีอะไรกัน ตีกันเยอะเกินไปแล้ววะเนี่ย
เอ้ยมัน
คนหนึ่งก็เป็นคนที่ล้างมือมานานไอ้คนนึงนี่ก็แทบไม่เคยต่ออะไรเลยรู้แต่ทฤษฎี
เฮ้ย
โอ้ถ้าอย่างนี้นี่ มาแข่งต่อกันเลยดีกว่า
ไม่ได้อะแบบ
จะได้รู้กันไป
โอมาเลยดีกว่าแต่ตัวนี้ผมขัดใจจริงๆว่ะ
พี่ พี่ท้าผมเลยเหรอเนี่ย
เออท้าเลย
ดูดิข้างในก็ไม่เก็บอะไรเนี่ยโอ้
พี่รีบปั่นงานให้เสร็จเลยแล้วไปเราจัดการเลยไป
ป้าป้าป้า ปิดปิดคอมเลยปิดปิดปิดคอมเลยปิดปิดปิด้คอมเลยปิดคอมเลยป้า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 เสีย
ได
อ่ะ
เวลาโอ้ไปไปปิดคอมเลย
โอเค
อ่ะสะพานเหล็กเลยดีกว่า อ่ะให้มันรู้กันไปว่าใครเป็นใคร
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับทีมงานของ Metal Bridge นะครับซึ่งผมเว็บมาสเตอร์ครับ
ผมแอดมิน เอ เค สี่สิบเจ็ด
ผมแอดมินแบล็กสมิธ
แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการโอตาคุแลนด์แดนมหัศจรรย์
โอ้ตาคูแลนด์ เฮ้ยคิดนานปะเนี่ย
เฮ้ยมันใช่เหรอ
<laughs> เอาชื่อนี้ไปก่อนแล้วกัน ซึ่งรายการนี้นะครับก็จะเป็นการพูดคุยของคนที่ชื่นชอบกับเกมการ์ตูนของเล่นนะครับหรือเรียกว่ากลุ่มคนโอตาคุนั่นเอง
เฮ้ยไปคนเดียวเหอะผมไม่เอา
ตอนนี้ก็จะเป็นเทปแรกของรายการ OTAKU LAND นะครับซึ่งตอนแรกเราก็จะพูดถึงเรื่องของการต่อกันดั้มนะครับ
โจทย์ของเราวันนี้นะครับก็คือนี่เลย จี เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง ดี เอ็กซ์ Gundam Double X นั่นเองไอตัวเนี้ยมันเจ๋งมันจี๊ดมันจ้าบยังไงนะมันเป็นตัวที่มีอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดนะครับก็คือ
ตัวกระจอก
Satellite Cannon นะฮะซึ่งเป็นบีมที่แรงที่สุดในจักรวาลกันดั้มก็ว่าได้เลยทีเดียว
เฮ้ยได้ยินว่าที่เจ๋งกว่ามันต้อง
ไม่น่าใช่เหรอ
turn A นะ
แมงสาบนั่นก็เว้นไว้ตัวหนึ่งแล้วกันนะ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็จากที่เป็นประเด็นจากคราวที่แล้วนะครับครั้งนี้เราก็เลยจะมาต่อกันดั้มแข่งกันนะครับระหว่างแอดมินสามคนซึ่งกติกาก็จะเป็นไงบ้าง
กติกาการต่อในครั้งนี้ก็คือเป็นมีคนเคยกล่าวว่ากันดั้มเนี่ยคืออิสระเพราะฉะนั้นคุณอยากจะต่ออะไรคุณต่อไปเลยคุณจะ
เอาได้
คุณจะฝังไฟคุณจะทำเก่าทำใหม่อะไรคุณ
ไม่มีปัญหา
ผมให้เวลาคุณปีหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวเนี่ยนุ๊บๆเนี่ยใหม่ๆอ่ะเพิ่งเพิ่งหัดเล่นเนี่ยผมให้ปีนึงเลยอ่ะ
เออปีนึงเลยเหรอ มันจะนานไหมเอาสักสองสามวันก็พอละมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ยสองสามวันนะพี่
อ่า สองสามวันก็เร็วเกินเทพเกินเอาเอางี้ผมให้สิบห้าวัน
งั้นเอากี่วันเอากี่วัน โอเค
สิบห้าวัน
งั้น อีกสิบห้าวันนะครับกลับมาเจอกันนะครับว่าผลงานของแอดมินแต่ละคนจะเป็นยังไงฮะแยกย้าย
อ้าวได้โอเค
เจอ จัดเต็มเลยงานนี้
ไป
สิบห้าวันเจอกัน
ครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม แอดมิน เอ เค สี่สิบเจ็ด และนี่คือ Master Grade Gundam Double X หนึ่งต่อร้อยนะครับ อ่าหลังจากที่ผมได้ลั่นวาจาไว้ว่าจะทำ Gundam Double X ในรูปแบบฟรีสไตล์นะฮะ ซึ่งถามผมว่าจะเป็นฟรีสไตล์แบบไหน คงเป็นเรื่องของการทำสี back to the basic นะครับ เป็นการทำสีด้วยพู่กันอย่างที่ผมบอกไปนะครับ แต่ทีนี้สีเรื่องของสีเนี่ยผมจะเน้นไปทางสีเมทัลลิกนะครับ โดยความที่ผมส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่าศิลปินท่านหนึ่ง ที เอ็ม Revolution นะครับ เขาชอบสีส้ม แล้วผมก็ชอบสีส้มเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าจะทำเป็น Double X ตัวนี้เป็นสีทอง และทำเป็นปืนไรเฟิลเนี่ย เป็นปืนอ่า railgun ต้องอธิบายก่อน railgun เป็นกระสุนความเร็วสูง อัดด้วยพลังงานแม่เหล็ก ดังนั้นต้องใช้พลังงานสูง เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า ก็มี satellite อีกหนึ่งแผงมาอยู่ข้างหลังในตัวนี้ นั่นหมายว่าตัวนี้จะไม่ใช่ Double X แล้ว จะเป็น Triple X แล้ว เพราะมันมีแผงหลังที่เป็นกากบาทอยู่หนึ่งอันนะครับ ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้นะครับ หลักๆก็จะเป็นการยำชิ้นส่วนแล้วก็ ทำสีโดยพู่กันเป็นหลักนะครับ จะทำทั้งโครงนอกและโครงในด้วยคิดว่านะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูกันครับว่าจะเป็นไปตามที่ผมวางแผนไว้ไหม มาเริ่มกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับสำหรับของผมนะฮะ Double X ที่ผมจะทำเนี่ย คอนเซปต์ของผมก็คือ มันจะต้องมีอารมณ์ที่แตกต่างกันในเวลาที่มันสว่างกับมันมืดนะฮะ คือตอนที่มันสว่างเนี่ย ผมจะใช้เทคนิคการทำ weathering คราบสนิมนะฮะ คือจะเป็นหุ่นที่ผ่านสงครามนะฮะ ไม่ใช่หุ่นที่ออกจากโชว์รูมมาใหม่ปิ้ง ไม่ใช่ อย่างผมนี่มันต้องดิบเถื่อน นะฮะ ผ่านสงครามมาเยอะ เป็นหุ่นใช้จริงๆในสงครามนะฮะ แต่เมื่อปิดไฟแล้วเนี่ย จะใช้เทคนิคการเรืองแสงนะฮะ จะไม่ใช่ใส่แสงนะฮะ ไม่ใช่ใส่ไฟ ใช้เทคนิคการเรืองแสง แล้วก็เป็นเส้นวิ่งรอบตัว อารมณ์เหมือนตรอนเลกาซี่นั่นเองนะฮะ ซึ่ง feeling ของตอนสว่างกับตอนมืดเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะ contrast กันอย่างมหาศาลนะฮะ ซึ่งมันจะเด็ดจะจี๊ดจะจ้าบยังไงต้องติดตามให้ได้นะครับ
สำหรับของผมนะครับกับเจ้าตัว Double X เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นกันดั้มตัวที่ผมไม่ได้มีความชอบเลยนะแต่ว่าไอ้สองคนที่เขาเลือกมาก็เลยต้องต่อๆกันไปแล้วกันสีก็ไม่ได้เรื่องเลยนะก่อนอื่นที่ต้องทำก็คือเรื่องของการทำสีแล้วกันแต่พอดีเข้าทาง ตั้งใจจะทำบทความกันพาทิพย์นะครับตอนที่สี่เรื่องของการทำสีแล้วก็ติดไฟอยู่แล้วเข้าทางเลยตัวนี้ส่วนบทความกันพาทิพย์ตอนก่อนหน้านะครับตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Metal Bridge นะครับหรือถ้าเข้าไม่ถูกเนี่ยก็พิมพ์กันพาทิพย์ที่ Google เลยนะครับเจออยู่แล้วนะครับอ่าสำหรับเทคนิคนะครับที่จะใช้ก็คือ แอร์บรัช เนี่ยสีที่เลือกมาก็คือตัวโปรดผมก็ Strike Freedom อยู่แล้วก็คือคงต้องทำสีแบบ Strike Freedom มาแหละก็คงเป็นสีขาวแล้วก็ฟ้านะครับสวยแน่นอนส่วนเรื่องของการทำไฟ ตามรูปเลยใช่ไหมเนี่ยถ้าลองดูรูปมานะไฟมันจะต้องออกที่อกนะแล้วไฟก็ต้องออกที่แผงปีก มันก็ไม่ใช่ มันคือ Satellite Cannon มันต้องแสงนะ แล้วก็คงต้องทำของเรื่องของการเดินไฟนะครับ รอบตัวเลยนะครับ เพื่อให้มีแสงออกที่ตัวอกแล้วก็ที่ปีกด้วย มันจะสำเร็จไหมเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันแล้วกันครับ
ครับเป็น สิบห้า วันที่ค่อนข้างยาวนานนะครับ ก็ผ่านมาด้วยดีสำหรับการทำสีด้วยพู่กันนะครับ เทคนิคพู่กันกับกันดั้ม Triple X ตัวนี้นะฮะ <laughs> ทำไมถึงเรียกว่า Triple X ก็มันมีสองปีกนะฮะ แล้วมันมีปีกข้างหลังอีกอันนึง นะฮะ จุดเด่นของตัวนี้ก็จะเป็นสีที่ใช้ทำเหมือนเป็นสีเมทัลลิกของไกอานะครับ สี Star Bright Gold แล้วก็จะมีการเดินลายใหม่นะครับ สังเกตดีๆที่ผมทาสีเทาไว้คือจุดที่ทำการเดินลายใหม่นะครับ ก็ทำสีสไตล์เรียวเกตนะครับ คือจะมีสีขาวกับสีเทาอ่อนๆแซมมาด้วย รวมไปถึงการติดตั้ง funnel ที่มันมากับ สินค้าชุด เอ็ม เอส Funnel นะครับ ที่แยกขายของบริษัทบันไดที่ทำออกมานะครับ ก็จะมีทั้งทาง skirt ทางด้านข้างนี้นะครับ รวมไปแล้วก็ด้านหลังที่เป็น funnel ตัวนี้ครับของซาซาบิแล้วก็ปีกของ Gundam X Mao นะครับ ที่เอามาทำเป็นกับการ modify เสริมเข้าไปนะครับ แล้วก็ ปืนเนี่ยครับ Satellite Railgun ที่ผมเคยบอกไปเมื่อ สิบห้า วันที่แล้วนะฮะ ก็คือเนี่ยครับทำการปั้นเพิ่มชิ้นส่วนเสริมเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ปืนของ Gundam X Mao เนี่ยมาทำการดัดแปลงเสริม รวมไปถึง booster ด้านหลังที่เป็นชุดแต่งของทางบันไดอีกทีเหมือนกัน โอเคครับ ก็ เสียเวลาละ เดี๋ยวไปดูผลงานท่านอื่นต่อไปก็ได้ครับ
สวัสดีครับ สิบห้า วันผ่านไปไวเหมือนโกหกนะฮะ และผลงานของผมก็ออกมาแล้ว ชื่อเล่นชื่อว่าน้องสนิมนะฮะ ผมตั้งชื่อกันดั้มตัวนี้ว่า Another Double X คอนเซปต์ของมันเนี่ยก็คือจะเป็นหุ่นที่ใช้ในสงครามจริงๆนะฮะ ซึ่งจะลดข้อจำกัดของ Double X ตามซีรีส์ก็คือเขาเนี่ยจะค่อนข้างบอดเรื่องอาวุธระยะกลางระยะใกล้นะฮะ ผมก็เลยจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปโดยการเพิ่ม ตัวของ Homing Missile นะฮะ ที่ไหล่แล้วก็ที่ขาเพื่อเพิ่มความเร็วและความคล่องตัวเพิ่มขึ้นนะฮะ อาวุธอีกอันนึงที่ผมเพิ่มขึ้นไปนะฮะ ซึ่งปกติแล้วเขาจะเป็น beam rifle นะฮะ แต่ว่าผมเพิ่มเข้าไปกลายเป็น satellite beam นะก็จะเป็นปืนกระบอกที่ใหญ่ขึ้น ไอตัวเนี้ยคอนเซ็ปต์ของมันเนี่ยเอามาจากซีรีส์ Double O นะฮะ ก็คือปืนของ Reborn Gundam ซึ่งจะเป็นส่วนที่ต่อประกอบกับแขนหุ่นไปเลยนะฮะ ส่วนขวามือก็ Double O อีกเหมือนกัน อันนี้ผมตั้งชื่อว่า Satellite Sword แล้วกัน เทคนิคก็คือการทำสีแบบ Weathering นะฮะ ทำสีสนิมนะฮะ เป็นหุ่นที่ผ่านสงคราม นะ ไม่ใช่หุ่นออกโชว์รูมโอ้โห ออกมาใหม่ๆไร้รอยขีดข่วน กระจอกโอ้ยพวกนั้นน่ะเด็กหนูนะ แล้วมันจะเด่นจะจี๊ดจะจ้าบยังไงอ่ะ ตอนมันมืด มันจะกลายเป็นตอนเรกาซี่ แต่ตอนที่มันสว่าง มันคือแมดแม็ก มันคือแมดแม็ก ชนโลงเลยแมดแม็ก
อ่า เรียบร้อยนะครับเนี่ย กับ Gundam Double X Modify นะครับ โดย Webmaster นะครับ ก็บทความก็สามารถตามไปอ่านได้ที่กันพลาทิปตอนที่สี่แล้วกันนะครับ ในเว็บไซต์ MetalBridges นะครับอ่าความพิเศษของมันคืออะไรบ้าง หนึ่งเลยจะเห็นชัดเลยนะครับว่าสีสันนั้นมันแปลกตาไปก็คืออ่าคนเห็นก็อาจจะนึกถึงเลยก็คือ Strike Freedom นะครับ หรือจะให้อารมณ์เดียวกันกับตัวไฮนูก็ได้สุดหล่อของเรานะครับสองตัวมันต้องอย่างนี้นะครับ มันถึงจะสวยนะครับ เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ มันไม่ใช่ทำสีธรรมดาก็คือในแต่ละจุดเนี่ยจะมีการไล่เฉดสีไปด้วยอ่าต้องลองสังเกตดูชัดๆนะนี่อย่างสีน้ำเงินนะครับ จะไล่จากเฉดสีเข้มไปหาสีอ่อนนะครับ แล้วก็ตัดกันที่ตรงกลางนะครับ เห็นเป็นลวดลายที่ชัดเจนอ่าแต่ว่าไฮไลท์มันยังไม่จบเพียงแค่ที่ตัวสีเท่านั้นนะครับ ไฮไลท์จริงๆมันอยู่ที่ตัวปีกมากกว่าอ่า ตัวปีกเนี่ยทำได้ทำการ modify ใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยความหนาของปีกจะเพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิมถึงสามเท่าเลยทีเดียวอ่าตัวนี้ใช้เทคนิคพิเศษนะครับ ก็ติดตามได้ที่บทความแล้วกันทำไมถึงต้องทำให้มันหนาขึ้นถึงสามเท่า เพราะว่าเพื่อจะได้ให้สามารถใส่ตัวไฟ led เข้าไปได้นะครับอันนี้คือบอกจริงๆคือเป็นงานที่ยากมากเลย ใช้เวลากับตัวไฟ led ตรงปีกเนี่ยเยอะมาก แล้วโยงสายไฟออกจากตัวนะครับอ่าแล้วก็เดินมาตามตัว Action Base นะแล้วก็เข้าสู่ตัว Dimmer Light อันนี้เขาเรียกว่า Dimmer Light เอาไว้สำหรับจัดการแสงสว่างนะครับ ปรับให้มันมืดได้ ปรับให้มันสว่างได้ ปรับระยะของแสงได้อ่าเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ลองปิดดูทีละนิด อ่าเป็นไงครับ เริ่มสว่างมาแล้วครับ แต่มันยังไม่เพียงเท่านั้นเลยครับ มันยังสามารถสว่างได้มากกว่านี้อีก เรียกว่าสุดยอดเลยทีเดียว เป็นไงครับ ดูกันให้เต็มเต็มตาอ่า อันนี้คือ ขอตั้งชื่อให้กันดั้มตัวนี้ว่า X Freedom แล้วกันเออเป็นไง สำหรับคนที่อยากจะดูแบบฉบับเต็มนะครับ ก็ลองติดตามมาดูที่เว็บไซต์แล้วก็แฟนเพจของ MetalBridges ก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับกันดั้มสามตัวของเอดมินสามคนนะครับ จากเว็บไซต์ MetalBridges นะครับอ่าใครชอบตัวไหนนะก็สามารถเข้าไปเชียร์ได้แล้วกันที่ยังไงดี
อ่าที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เมทัลบิท เกาะติดวงการเกมเป็นของเล่นนะครับ
อ่าสำหรับของผมนะครับก็คือ X Freedom นั่นเอง
ของผมแอดมิน เค สี่สิบเจ็ด เป็นกันดั้ม Triple X นะครับ สีทองอร่ามฉ่าง
ของผมน้องสนิมนะครับ แอดมิน Blacksmith Another Double X
ก็สำหรับวันนี้นะครับ รายการ OTAKU LAND เทปแรกอ่าจบกันไปแล้วกับเรื่องของกันดั้มคราวหน้าจะมีเรื่องราวอะไรอีกที่เกี่ยวกับเรื่องของเกมการ์ตูนของเล่นนะครับ ก็ติดตามกันได้ที่ OTAKU LAND ตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมบวชตัวนี้นะ ตัวนี้โอ้โห สีทองอร่ามฉ่างเทพสุดแล้ว
X Freedom
Triple X
Another Double X
Triple X